น้องนุกเมื่อวานนี้น้องพาครอบครัวไปเที่ยวทุกคน น่ารักมาก อบอุ่นวันหยุดเนาะได้พาครอบครัวแล้วพาทีมงานไปเที่ยวอ่ะ คือแบบเห็นแล้วสนุกอ่ะ ดูสนุก แล้วใดๆก็มีดราม่าปลากระป๋องของน้องนุกจะน้อยหน่อยช่วงนี้ ของน้องนุกก็จะมีแค่ว่าพาแฟนไปเที่ยว พาเมียไปเที่ยวด้วย แอบพาผู้หญิงไปเที่ยวด้วยของน้องปายจะฉ่ำอยู่ เออ เอาเลยจ้า เอาเลยเต็มที่จ้า จะปั่นอะไรก็ปั่นไปเลยค่ะ ปายจะมีแฟนนุกจะมีแฟนตามสบายเนาะ น่ารัก หมายถึงน้องนุกนะ น่ารักดูเขาสิ ทุกคนดูความแสบของเขา จะงัดพี่นุก ผู้จัดการลงน้ำแสบมาก ธนดลแสบมาก เห็นแล้วมีความสุขกับน้องรีแลกซ์อะเนาะวันหยุดพักผ่อน เดี๋ยวน้องก็ลุยงานยาวธนดลนะคอนเสิร์ตยาวเลย ยาวมากบอกเลยของน้องนุกอะนะคะ ของน้องปายก็จะพักเยอะหน่อย ของน้องปายก็จะมีพักเยอะหน่อย ส่วนของน้องนุกก็อย่างที่เรารู้กันเนี่ย6 ถึง 10แล้วเนี่ย คอนเสิร์ตก็ลุยยาวหน่อย4-5 วันยาว ก็พักวันสองวันก็ลุยอีกอะไรอย่างเงี้ย น่ารักเป็นกำลังใจให้น้อง ใครจะว่าเขาพาเมียพาแฟนไปเอาเลยตามสบาย ตามสบายเลยจ้า ไม่หวั่นไหวหรอกเนาะ ไม่วางขนาดนั้นดูไม่ต้นห่วงลูกชาย น่ารัก
มันแห้งดีมันแห้งดี มันแห้งเลยว่าแม่งยืนขึ้นเบิดหมดเลย ต้องไปไว้ข้างหน้ามันจะมาถึงเปียกน้ำ
แม่หวง แม่หวง
หนึ่ง สอง ลบพิเศษไป
โอ้ย
โอ้ยมันเสียวยังดอก
อันนี้คือการเล่นที่ถูกต้องใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบ้าอย่าบ้าอย่าบ้า อย่าบ้าอย่าบ้าเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อนั้นน้ำลดเหลือแค่นี้บักเอกอยู่ส่วน บักเอก ไปมึงอ่ะ เอาเริ่ม ไปดิไป เดิน ลบพิเศษสองหกตัวกำลัง ไปสองสามแล้วไป ว้าว ไอ้พวก baby เอ้ยพวก baby พวกมึง baby มาก ไอ้ baby ไอ้พวก baby baby มากพวกมึงอ่ะ